สวัสดีครับเพื่อนๆและพี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็จะได้เอาเด่นล่างนะครับ3ตัวมา1ตัวมาให้ลุ้นมาให้ชม หรือว่ามาแบ่งปันกันต่อนะครับ สูตรนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็10งวดนะครับ10งวดก็เดินหน้าเข้ามา10งวดนะครับเห็นครับ3ตัวมา1ตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ ก็ลองมาตามดูครับสถิติงวดแรกนะครับเขาก็ ผลก็ออกอยู่ที่59ครับ แต่ตามสูตรคิดคำนวณแล้วก็จะได้2 4 5นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่59เลข5ก็มาเข้าอยู่ที่หลัก10ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดแรกนะครับ สูตรนี้นะครับ เด่นล่างนะครับ3ตัวมา1ตัว ถัดมานะครับได้0 2 3ผลก็ออกอยู่ที่0 0นะครับงวดนี้มาเบิ้ลนะครับ ก็ผ่านเป็นงวดที่2นะครับ ถัดมานะครับได้0 2 3ถัดมานะครับได้0 2 3ก็2ตัว ล่างระบาลงวดนี้ก็ออกอยู่ที่3 2งวดนี้มา2ตัวเลยนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่3นะครับ ถัดมาก็ได้801นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่38นะครับ ภายในงวดนี้นะครับ ก็ถือว่า ผ่านเป็นงวดที่4นะครับ เลข8ก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ภายในงวดนี้นะครับ และถัดมาได้3 5 6นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่61นะครับ เลข6ก็มาติดอยู่ที่หลัก10นะครับ ภายในงวดนี้ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่5นะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาก็ได้801นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่21เลข1ก็มา ติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ภายในงวดนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับ ผ่านเป็นงวดที่6นะครับ ถัดมานะครับได้2 4 5 ผลก็ออกอยู่ที่51นะครับ เลข5ก็มาเข้าอยู่ที่หลัก10นะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่7นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมา ได้0 2 3นะครับ ผลก็ออกที่23ภายในงวดนี้นะครับ งวดนี้ก็มา2ตัวเลยนะครับ มาทั้งหลัก10และหลักหน่วยเลยนะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่8นะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมาเป็นงวดที่9นะครับท่านผู้ชม เป็นงวดที่9นะครับครับ เป็นงวดที่9ก็จะได้ตัวไหนครับ ได้3 5 6นะครับ ผลก็ออกอยู่ที่51นะครับ เลข5ก็มาติดอยู่ที่หลัก10นะครับ ภายในงวดนี้ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่9นะครับท่านผู้ชม แล้วก็ถัดมานะครับ ถัดมา เป็นงวดที่10นะครับ ได้2 4 5 ผลก็ออกอยู่ที่50นะครับ เลข5ก็มาติดอยู่ที่หลัก10นะครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่10นะครับ แล้วงวดที่11ที่ผ่านมานี้นะครับ งวดที่11ที่ผ่านมานี้ก็ได้912นะครับ ได้912นะครับ912ก็ผลก็ออกอะไรนะครับ ผลก็รับ ออกอยู่ที่54นะครับท่านผู้ชม ที่ผ่านมานี้นะครับ54นะครับ ก็ถือว่าตามสูตร ได้3ตัวนี้ไม่มีเลข5และไม่มีเลข4นะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าหลุดนะครับงวดที่11นี้เขาหลุดนะครับเห็นไหมครับ ผลก็ออกอยู่ที่54นะครับ ก็หลุดไปนะครับแล้วงวดที่12นี่นะครับก็เอามาแบ่งปันให้เป็นแนวทางกันต่อนะครับสูตรนี้นะครับก็เข้ามาแบบ ระยะยาวเหมือนกันนะครับ10งวดรวดนะครับแล้วงวดที่11ก็ได้หลุดลง แล้วงวดที่12จะได้ตัวไหนกันนะครับ งวดที่12จะได้ตัวไหนกันนะครับ ก็ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะครับ คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ มาลุ้นกันเลยครับว่าสูตรนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับ ทั้งหมดทั้งมวล11งวดก็หลุดไปงวดที่ผ่านมานี้นะครับเห็นไหมครับได้912ผลก็ออกอยู่ที่54ก็หลุดไปนะครับแล้วงวดที่12นี้จะได้ตัวไหนกันผมใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้มาลุ้นเลยครับว่างวดนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับผมก็ใช้ตำแหน่งตัวนี้เลยนะครับ3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับก็ใช้ตัวนี้เลย530นะครับครั้งที่1ครั้งที่2เลขหน้า3ตัวนะครับครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4ก็นี้ก็เลขท้ายนะครับมี2รางวัลเลขหน้าก็มี2รางวัลผมก็จะนับเรียงตัวไปอย่างนี้เลย ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4นะครับ ก็เอาเลขหน้าครั้งที่2ก็คือ530นะครับ ผลลัพธ์งวดที่ผ่านมาก็ออกอยู่ที่54ใช่ไหมครับ มา 5 3แล้วก็0นะครับก็ใช้ตำแหน่งเดียวกันนี่แหละครับมาคิดคำนวณให้นะครับ ว่างวดที่12นี้เขาจะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ เพราะว่างวดที่11ก็หลุดไปนะครับ บวกอย่างละครั้งนะครับ110หน่วยนะครับแล้วก็บวก 9 คงที่ทุกครั้งนะครับวิธีคิดแล้วก็วิธีคำนวณนะครับ ว่างวดนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับ มาคิดคำนวณพร้อมกันเลยครับเพื่อจะไม่เสียเวลา5บวก3ได้8 8บวก0ก็ได้8 8บวก9ก็จะได้17นะครับ ก็ใช้หลักหน่วยมาก็คือเลข7นะครับได้17ก็ใช้หลักหน่วยก็คือเลข7 7 7บวก2คงที่นะครับ7บวก2ก็จะได้9นะครับ9บวก1คงที่ก็จะได้10ก็ได้เลข0เอาหลักหน่วยมานะครับ วันนี้ก็ได้790นะครับ790นะครับผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ ว่าจะมีโอกาสมาหรือเปล่านะครับ7 9แล้วก็0นะครับ 12 งวดนะครับสถิติเขานะครับ ครับ12 งวดนี้นะครับ งวดที่ 11 ได้หลุดนะครับงวดที่ 12 จะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ ท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูได้นะครับไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับ เพิ่งจะหลุดงวดที่ผ่านมานี่เองนะครับ11 งวดนะครับแล้วงวดที่ 12 เขาจะกลับ เดินเข้ามาต่อหรือเปล่านะครับ790นะครับท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับ790นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆและพี่น้องๆทุกๆท่านนะครับชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ท่านไหนที่ได้เข้ามาติดตามใหม่ยังไม่ได้กดติดตามไว้ให้นะครับก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆออกมาก็จะได้แจ้งเตือนก็จะได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับ เด่นงวดนี้ก็ได้790นะครับ3ตัวมา1ตัวเป็นอย่างน้อยนะครับจะเห็นหรือเปล่า790จะมาสักตัวใดตัวหนึ่งหรือเปล่านะครับก็อยู่ที่การตัดสินใจนะครับที่จะนำตัวเลขไปใช้จริงนะครับ ท่านไหนได้แชร์ออกไปผมก็ขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับที่ได้แชร์ออกไปนะครับเพื่อ เพื่อนๆหรือว่าพี่ๆน้องท่านอื่นเขาจะได้เห็นได้ชม กับเราด้วยนะครับที่ได้แชร์ออกไปก็ขอบคุณเป็น อย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้แชร์ออกไปนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับก็น่าจะลากันไปก่อนนะครับคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับขอให้ถูกรางวัลกันอย่างต่อเนื่องนะครับท่านไหนถูกก็ขอให้ถูกอย่างต่อเนื่องท่านไหนยังไม่ทันถูกก็ ขอให้ถูกนะครับภายในงวด หน้านี้นะครับก็ขอให้ถูกกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับขอให้โชคดีนะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านนะครับ